สวัสดีครับ ก็หลังจากเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ผมได้สอนวิธีการไลฟ์ไอ้เจ้า Facebook ด้วยกล้อง Sony นะครับ ผ่านจากตัวโปรแกรม imagingedge แล้วก็ OBS ไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ เจ้า ทาง Sony เขาได้ออก ตัว โปรแกรมใหม่นะครับ เป็น imagingedge webcam นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ ใช้เจ้ากล้อง Sony เนี่ยต่อเข้า OBS ได้โดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องผ่าน imagingedge แล้วก็ Capture Screen Window ไปละนะครับ โอเค เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คือให้ เข้ามาที่เว็บนะครับ กด search ก็ได้นะครับ imagingedge นะครับ webcam แล้วก็เข้ามาเลือกชนิดกล้องของเรานะครับ โอเค วันนี้ตอนนี้ผมเป็นตัว 7R Mark 3 นะครับ ก็เลือกแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ install นะครับ เพิ่ม รันเข้าไปนะครับ ก็ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่กำลัง โหลดอยู่นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเปิดโปรแกรม OBS ขึ้นมานะครับ นะครับ ตอนนี้ ก็ OBS ขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของซอสนะครับ กดบวกเข้าไป เลือกเป็น ตึงตึงตึง Video Capture Device นะครับ ก็กดบวกเข้าไปนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าอย่างตอนนี้เนี่ย กล้องผมมันก็จะมี ไม่ใช่คอมผมมันก็จะมีกล้องอยู่ใช่ไหมครับ ก็ปิดไปก่อนนะครับ โอเควิชา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการตั้งค่ากล้องเราก่อนดีกว่านะครับ ก็ถ้าใครต่อกับไอ้สมาร์ทโฟนไว้เนี่ยก็ กดปิดไปก่อนนะครับ วิธีการปิดนะครับ ก็มาที่ตัว ลูกโลกนะครับ Control with Smartphone ตัวนี้นะครับ ก็ปิดไปก่อน นะครับ ซึ่งปกติก็ไม่ได้ใช้กันอยู่แล้วนะ โอเค ต่อมานะครับก็ไปที่ รูปกล่องเครื่องมือนะครับ เลือก USB connection นะครับ อันนี้ให้เลือกเป็น PC Remote นะครับ โอเค เรียบร้อย สับสวิตช์กล้องไปที่โหมดวิดีโอเลยนะครับ เดี๋ยวผมตั้งก่อน โอเค ทีนี้เราก็เชื่อมต่อ USB เข้าไปนะครับ ตัวใหม่ๆมันจะมี Type C แล้วนะ ก็ใช้ได้เลย นะครับ แล้วก็เสียบต่อเข้ากับ คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเราไปนะ เดี๋ยวรอ Connect ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค นะครับ ขึ้นมาในนี้หรือยัง Image webcam นะครับ โอเค ถ้าตอนนี้มัน connecting อยู่นะครับ ลองกด USB reset นะครับ มันจะมีตัวโปรแกรมของอันนี้เข้ามาให้ด้วยนะครับ ขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นเมื่อกี้ผมไม่ได้ restart คอมนะ โอเค ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับโอเค ก็คือตรง Video Capture Device นะครับ ตอนนี้ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมี Sony Camera Imaging Edge ขึ้นมาให้ นะ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็โอเคละ ตอนนี้เราก็จะได้ Windows ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ตัว ภาพจากกล้อง Sony ตัวนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่เจ้าตัว OBS เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของการ Setting ไอตัวไลฟ์ใน Facebook นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาเข้ามาที่ Facebook ก่อนนะครับ โอ เค โหลดอยู่นะครับ Facebook ใหม่ ใช้ยากมากเลย นะครับก็ตรงนี้นะครับวิดีโอถ่ายทอดสดของเรานะครับ กดเข้าไป ตอนนี้ถ้าเราใช้กล้องมันจะเป็นกล้องตัวที่อยู่ใน โน้ตบุ๊กเราใช่ไหมครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นใช้ Key Stream ตัวนี้นะ ปึ๊บ ทำการคัดลอกไปนะครับ Stream Facebook Live Server Default ปุ๊บ ก็ ก่อนนะครับเอา Key Stream มาวางไว้ที่นี่นะครับ มีตัวไหนที่ต้องเอามาอีกไหม Server นะอ๋อนี่ Server นะครับ Server โอเคไม่ได้เอามานะครับเอาตัว Key Stream มานะครับคัดลอกไป Apply โอเค นะ รอสักครู่นะครับ Start Streaming ก็ ตอนนี้ก็กำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ ติดแล้วติดแล้วติดแล้วนะครับ ก็จะมีอันนี้เล่นขึ้นมาแล้วนะ โอเคเราลองเทสดูดีกว่า นะครับเดี๋ยวผมขยับกล้องไปที่ทาง น้องแมวผมตรงนู้นนะ นะครับ ลองดูที่ว่าจะขึ้นไหม อีกล็อต มันช้ามาก นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ แค่นี้เอง โอเค ผมจบ ไอ้เจ้าตัว Facebook ก่อนแล้วกันนะครับ สิ้นสุดแล้วนะครับ ก็ อันนี้ ถือว่า Sony ทำมาอันนี้สะดวกมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเยอะมากเลยนะครับ ก็จากเดิมเนี่ยที่เราจะต้องเอาเจ้าตัวนี้ ไปต่อเข้ากับโปรแกรม imagingedge นะครับ imagingedge นะครับแล้วก็ใช้เจ้าตัว OBS มา capture หน้าจอมันนะครับ แล้วก็ค่อยไปไลฟ์เข้า Facebook อีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ เจ้าตัว OBS มันมองเห็นเจ้ากล้องตัวนี้เป็นกล้อง webcam แล้วนะครับ ก็สามารถต่อตรงผ่าน OBS Live ได้เลย ก็ถือว่าสะดวกกว่าเยอะเลยนะครับ โอเค ก็ อุ้ย เห็นใช่ไหมว่ามันซ้อนกันขนาดไหนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบการ แนะนำวิธีการไลฟ์ Facebook แบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย โอเค สำหรับใครที่ อยากรู้ว่ากล้องตัวไหนมัน support มากเนี่ย ก็ตอนที่เราดาวน์โหลดเนี่ยเขาบังคับอยู่แล้วว่าให้เราเลือก ตัวกล้องที่เราใช้นะครับ ฉะนั้นไปดูกันเอาเองนะ ไม่ต้องมาถามนะ ว่าตัวไหนใช้ได้บ้าง ตัวนี้ใช้ได้ไหมนะครับ เลือกเอาตามที่มันมีให้เลือกนะครับ ตัวที่ไม่มีเนี่ย เดี๋ยวผมหาวิธีทีนึงก่อนว่ามันทำอะไรได้อีกหรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณครับ